คลิปนี้พูดตรงๆว่าผมเนี่ยจะมาทำการเล่นเกม Blox Fruits ในโทรศัพท์มือถือ ครั้งแรกคือปกติเนี่ยไม่เคยเล่นในโทรศัพท์มือถือเลยนะครับ เล่นแต่ในคอมพิวเตอร์แล้วพูดตรงๆว่าในมือถือไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรก็ตามนะครับ ผมจะเล่นกากมากสังเกตได้จากการเล่น One Piece แต่ One Piece พูดตรงๆว่าเล่นในคอมกูก็เล่นกากนะครับผมนะพอมาเล่น Blox Fruits ปุ๊บ ก็ไม่ต้องพูดถึงกูกากเกมอะไรที่เล่นในมือถืออย่าง ROV ผมก็เล่นกากนะครับผมนะแต่สุดแล้วแต่ก็คือมันไม่มีเกมไหนบนโลกนี้ที่ผมเล่นเก่งนะครับผมคือกูกากทุกเกมนะครับ <laughs> ในครั้งที่แล้วเนี่ย Blox Fruits เนี่ยผมได้ทำการใช้เป็นเรื่องของผลความมืดนั่นเองนะครับ ผลความมืดที่ผมใช้อยู่ก็คือนี่วิธีการกดเนี่ยที่ผมเรียนรู้มาคือต้องกดที่ผลก่อนแล้วกด use กดใช้แล้วก็กดคลิกที่หน้าจอ เนี่ยคือใช้ยากมากครับผมนะต้องซูมออกนิดนึงนะ ผมซูมออกนิดนึงปุ๊บ สมมติจะใช้ skill 2ผมกด use แล้วคลิกใส่ monster skill 3 use แล้วคลิกครับผม skill 4 use แล้วคลิกครับผมอย่างนี้ นี่คือความยากนะผมมองว่ายากอยู่นะ ถ้าหากว่าใครไม่ช่ำอะไรเงี้ยนะครับผมเนี่ยเวลาเดินก็ต้องเดินเงี้ยปุ๊บ เห็นไหมเดินแล้วหมุนอย่างเงี้ยเนี่ยมันเดินยากเห็นปะ วิธีการใช้ฮาคิก็กดออร่านี่วิธีการเดินก็กดเดินนี่แอค วิธีการ dash ก็กดตรงนี้คลิกคลิกคลิกเห็นไหมครับมันยากอยู่นะครับผมนะถ้าพูดกันตามตรงเนี่ยเห็นปะยากอยู่นะครับแต่ในคลิปเนี้ยผมจะมาใช้เรื่องของผลที่น่าจะไม่ค่อยมีประโยชน์มากที่สุดในเกมนี้แล้วนะครับ ในบรรดาที่เล่นมาทั้งหมดของเกม Blox Fruits ผมมองว่าผลนี้คือผลที่น่าจะไร้ประโยชน์ที่สุดในโลกีเลยอ่ะมาดูที่ shop ตรงนี้ครับผมแล้วกดเข้าไป เลื่อนลงมาผลถาวรซีรีส์ผลถาวรเนี่ยผมทำได้มาไม่ถึงครึ่งทางนะทำได้มาถึงแค่ผลความมืดนั่นเองครับผมนะแต่ว่ารอบเนี้ยผลที่ผมจะใช้เป็นเรื่องของผล Diamond Josh ครับผมนะนั่นก็คือจะเป็นลูกเรืออยู่ในหัวหน้าหน่วยหน่วยหนึ่งสักหน่วยของ กลุ่มหนวดขาวนั่นเองนะครับผมมาทำการกดวิวแล้วก็กด 1 ซื้อเลย 1,000 Robux นะครับผมคือค่อนข้างที่จะแพงมากนะ ขนาดว่าเป็นแค่ผลกระจอก ถามว่ากระจอกไหมผมก็อยากรู้เหมือนกันโอเคทำการแดกเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยครับผมนะเรื่องของผล Diamond Josh ครับผมนะผล Diamond Josh ถามว่ามีอะไรบ้างมี2 skill เองเหรอทำไมมีแค่2 skill เองอะ มี2 skill นี้มันก็ไม่ตึงไงครับผมนะโอเคเดี๋ยวมาเริ่มกันดีกว่านะครับผมนะว่าจะเล่นยากขนาดไหน ผมก็ไม่รู้คิดอะไรอยู่นะถึงมาเล่นอย่างนี้นะครับผมนะ น่าจะคิดน้อยโอเคลองเอาแบบว่าสู้กับพวกไกล่าคอมพานีกันละกัน แต่ก่อนที่จะไปสู้นะถ้าหากว่าใครสนใจจะเป็นเรื่องของไก่ตันนะครับ Blox Fruits ไก่ตัน King Legacy และไก่เพชรไก่เงินต่างๆ สามารถที่จะไปจัดได้ที่ mammoth.shop ลิงก์ด้านล่าง description นี้ได้เลยครับ เริ่มต้นเพียง10 บาท 10 บาท มีโอกาสที่จะได้รหัสตึงๆ ถ้าหากว่าคุณชอบสุ่ม แต่ตู้การันตีก็มีอย่างไก่ตันเนี่ยมีตู้ 50 บาทนะ มีโอกาสได้ V4 ด้วยนะครับผมนะ แล้วก็ ราคาถูกและได้รหัสตึงด้วยส่วนไก่คิงเนี่ยก็คือมีโอกาสได้ดาบคู่ด้วยอะไรอย่างนี้นะครับส่วนไก่เพชร map Anime Adventure ก็มี map Anime Defender ก็มีนะครับผมนะกับอื่นๆอีกมากมายสุ่ม Robux ด้วยนะครับผมแล้วก็เป็นเรื่องของ point code นะครับผมต่างๆนานาเนาะโอเคมาลองดูกันว่าจะไหวหรือเปล่านะครับผมนะ โอเคกระโดดขึ้นมา skill แรกคืออะไรลองกดดูก่อน skill อ๋อนี่ไงมี skill ต่อแบบเฮ้ยเฮ้ย ตัวแข็งกดแล้วตัวแข็ง อ๋อกดแล้วตัวแข็งก็ผมแหละมันทำอะไรไม่ได้ไม่มีใครทำอะไรกูได้อ๋อมันต้องมี skill ต่อไปก็คือเลเวล110ต่อไป110อ่ะเดี๋ยวลองใช้หมัดต่อยกันดีกว่าครับผมนะโอเคหมัดต่อยสกสกสกเนี่ยต่อยเอาดิเอาดิเฮ้ยนี่ขนาดกูตัวแข็งกูยังโดนมึงต่อยเข้าเลยไหนโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยกูใช้ skill ก่อน นี่แน่อยู่แล้ววะ skill ใส่ โอ้โอ้โอ้เดินหนีเดินหนีโอ้จะแตก skill แรกคือ skill อะไร Beaming Shackle โว้ย เฮ้ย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 กูแตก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  เฮ้ยกูแตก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 เฮ้ย โอ้มาถึงก็คือได้ mastery 38เลยนะครับผมนะอุ้ยนี่มือถือพูดตรงว่าเล่นยากนะ ใครที่เล่นได้ก็บอกหน่อยนะเล่นปกติใครเล่นในมือถือแล้วตึงอยู่แล้วนะครับบอกหน่อย หูต่อไปคือ mastery ต้อง60แล้วก็เพิ่งจะ38โอ้กูคงเฉากันละมั่งชาตินี้นะครับ อ่ะมาเดินยากเหมือนกันเว้ย พุ่งต่อยไปโป้งเข้ามาโอ้โหแรงอยู่นะพูดถึงท่านผู้ชม โอเคปุ๊บปุ๊บกระโดดมาต่อยจะกลัวเข้ามาครับผม dash ยันหนี dash หนี dash หนี dash หนีจะกลัวเข้าไปก็ผมละโอเค dash ไป ปุ๊บเข้ามาแล้วก็ทำการต่อยไปจะกลัวเข้ามาจะกลัวจะกลัวเข้ามา โอเครอมายืนตรงนี้ลากแม่งมาก่อนแล้วก็ทำการกด skill 2แล้วก็พุ่งไปนู่นนี่โดนครับโดนหมดครับผมนะโอเค skill 1มา skill ไปชึบโป้งเข้ามาskill stomp มาสกีตูมโดนกันหมดครับผมนะต่อยธรรมดาไปจึกจึกจึก จึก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 โอเคต่อยธรรมดาได้จึกจึกโอ้คือแตก หัวเล่นยากว่ะ เอาตรง นะครับผมนะอ่ะโดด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 แล้วพุ่ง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  flash step คืออะไร อ๋อ flash step ก็คือ blink blink นี้ เดินออร่าต้องให้ฮาคีนะ skill 1ต้องเอานี่ต้อง blink หน่อยนี่ แล้วก็ปล่อยมาสกิกบ็อกเข้ามาสกิกบ็อกมาแล้วกระแทกไปครับผมนะปุ้งกระเด็นไม่รู้แม่งไม่กระเด็นไว้ท่านผู้ชม อยู่ยากอยู่นะเรื่องนี้ขึ้นเรื่องมันขึ้นต้องรีบต่อยกัน โอเคเดินเดินมาต่อยเดินมาต่อยโอเคโอเคอู่เรื่องแม่งเต็มละ ต่อยปุ้งกระเด็นมานี่ครับผมนะ โอ้ยโอ้ยแย่แย่ครับผมนะโอเคพุ่งไปสกิกบ็อกเข้ามา มาครับผมนะมามามา เฮ้ยต่อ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 ยยากว่ะเอ้ยเอ้ย ต่อยต่อยต่อยรอพุ่งใส่ปังอุ้ย Mastery up เอาดิ โอ้ยโอ้ยหมุนหมุนยากขอโทษนะอย่ามึนหัวท่านผู้ชม ต่อยไปอุ้ยอันนี้จะแตกโอ้ยรอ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  skill ต่อยปังโอเคได้อีกหนึ่ง ต่อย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 คลิกคลิกคลิกมันต้องคลิกหน้าจออย่างเงี้ยเนี่ยกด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 อย่างเงี้ย เวลาเดินเห็นว่าเดินปุ่มเดินก็เล็กเล็กต่อยอย่างเงี้ย ต่อยเข้าไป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  แล้วก็กด skill ปังโอเค58ละวัยรุ่นมา ก็เลยมาต่อยครับผมเซาะเซาะโอ้ยต้องเดินมาแอบก่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ยต้องต่อยอย่างนี้วะ ลำบากว่ะ เฮ้ยตายตาย ดูมันยากเห็นป่ะมันต้องกดหน้าจอเพื่อต่อยอ่ะดูดิ เนี่ยต้องกดหน้าจออุ้ยอ่ะ use skill คลิกหน้าจอแล้วก็เดินมา dash โป๊ะโหมันเล่นยากแล้วเด็กๆเล่นกันไม่ได้ไงเราอยากรู้เนี่ยเราเดินใช่ไหมเราพุ่งพุ่งกระโดดกระโดดพุ่ง อ่ะเราต่อยนี่กันแล้วกันอ่ะต่อยเนี่ยแล้วกดหน้าจอเงี้ยย้ำๆอย่างเงี้ยเห็นปะ เนี่ย การต่อยมันยากนะ แต่ถ้าเราเริ่มเข้าใจกระบวนการปุ๊บถามมันยากไหมก็ยากสำหรับผมกูอยู่ดีอ่ะ <laughs> เอาจากใจเลยครับผมนะอ่ะเนี่ยต่อยเข้าไปต่อยไปต่อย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  ต่อยเข้าไปเนี่ยต่อยต่อยต่อยขยันต่อยเนี่ยเล็กสั้นขยันต่อยออร่ามานี่ต่อย skill มา use คลิกเนี่ยต้องคลิกที่หน้าจออีกเห็นปะ มันยุ่งยากมากเอาจริง อีก3ตัวเว้ยมาเว้ย โอเค dash มานี่กระโดดต่อยตัวนี้ต่อยตัวนี้โอเคแล้วก็ dash มานี่ dash มานี่ dash มานี่ มันลงไปข้างล่างแล้ววะ3ตัวตัว3ตัวล่างแล้วกันต่อยไป dash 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 มานี่โอเคต่อยอีกตัวต่อยอีกตัว dash ต่อยมาเอ้ยโอเคโอเคเริ่มได้เริ่มได้แล้วอุ้ย3ตัวมาแล้วยุดเข้าไปปังโอเคสวยไม่โดน อีก2ตัวไม่โดนไม่เป็นไรเราต่อยไปแบบเดินต่อยหลบต่อยไปแม่งโดนแม่งฟันว่ะ ต่อยไปตุ้มโอเคสวย stomp มารอ stomp มา ชื้อโอเคสวยครับผมยุดมาแล้วก็พุ่งมาพุ่งโอเคสวยโดนโดนอยู่โดนอยู่ โอเคโดนโดนอุ้ยกูโดนเหมือนกันกูโดนเหมือนกันโอ้กูโดนเหมือนกันโอ้กูโดนเหมือนกันกูโดนเหมือนกันโอ้ยโอ้ยโอ้ย รอ skill มา skill มาต่อย โอเคพุ่งมาต่อยปังสวยฆ่าได้อีกหนึ่งอีก2ตัวเว้ยสู้ๆโอ้ย ได้มาต่อยได้มาต่อยอย่าให้เลือดมันลดโอ้ยเลือดจะหมดยิงบาซูก้าโอ้บาซูก้าไม่แรง โอ้ยต่อย มาตั้งใจอุ้ยกูตั้งใจเล่นมากเลยเนี่ย ตายไหมโอ้ยใครอีกหนึ่งโอ้ยกูต้องเก็บมาสลิงก็ต้องเก็บโอ้ ยากว่ะ เล่นในมือถือครั้งแรกโคตรยากเลยแล้วถ้าเอาตรงนะสำหรับผมนะถ้ามันเป็นผลแบบผลแสงเงี้ยกูว่าแม่งแป๊บเดียวจบอ่ะเดี๋ยวรอบหน้าถ้าใครอยากให้ผมเล่นในมือถือแบบผลแสงลองพิมพ์บอกนะทุลักทุเลชิบหายตรงๆนะสำหรับผมนะอยู่ไปต่อย ต่อย เห็นปะดูไม่ทำอ่ะ พี่ดูไม่ต่อยอ่ะเห็นปะ เฮ้ยปล่อยไปก่อนเดี๋ยวเลือดแม่งลดโอเค ไม่โดนอีกเอาชีวิต ต้องใช้อันนี้กันโอเคแล้วก็ต่อยปั้งโอเคสวย ได้ skill ใหม่ยังแค่ quest สำเร็จเฉยๆโอเคเดินพุ่งไปใช้ออร่าด้วย เดี๋ยวต่อไปใช้นี่อะไรกัน ใช้ไปสู้กับแฟรงกี้ไม่รู้จะไหวเปล่าโอ้โหใส่บอกแฟรงกี้เลยเหรอจะไหวไหมเนี่ยลูกโอ้แล้วจะสู้ไงวะเนี่ย เดี๋ยวลองเปลี่ยนผลปีศาจสู้ลองดูผมเปลี่ยนเป็นผลที่ง่ายๆหน่อยแล้วกัน น้ำแข็งง่ายๆป่ะวะน้ำแข็งเนี่ยยังง่ายนะใช้ skill ใส่มันเลยโอ้โหยากอยู่นะมันมี4 skill ด้วยอ่ะ โอเคเดี๋ยวลองดูไหวป่ะนะครับผมเดินมาครับผมปุ๊บผมมา skill 1มา spear ไป ยิงไป โอ้ไม่โดน skill 2ช่วง skill 3มา Ice Burst ครับผมนะเจาะเข้าไป skill 4คือโอ่งแค่แข็งครับผมนะโอเคแล้วก็ตี เดินตีโอ้โดนโอ้ยโดนนี่ตีครับผมตีครับผมตีครับโอ้ยแต่แรงอยู่แรงเกินโอ้ย แย่อยู่นะท่านผู้ชมเอาจริงนะครับ ขึ้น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 พุ่งพุ่งพุ่ง skill 1มายิงโป๊ะโป๊ะโป๊ะทันนะวะไม่ทัน skill 2โป้งโอเคอย่างน้อยก็ยังได้อยู่ skill 3มา โป้งน้ำแข็งมา skill 4แข็งโป๊กครับผมนะ รอดเดอแดดหนีแดดหนี มันต้องยิงนั่นไงยิงมาจริงแล้วนั่นไงกูว่าแล้วโดน1ทีครับผมนะโอเค Ice Spear มาแตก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 ครับผมตีไปตีแล้วหนี ตีแล้วหนีเฮ้ยหนีหนีหนีนั่นไงตบใส่กูจนได้ไอเวนครับผมนะโป้งเข้ามาแล้วก็ทำการน้ำแข็งอุ้ยไม่โดนไม่โดนไม่เป็นไรอุ้ยโดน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 หลบหลบหลบ ยิงยิงยิง Ice Spear ไปครับผมนะโจะเข้าไปครับผมโอ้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 เอาดิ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 โอ้โดนตดใส่ <laughs> ไอ้ กูโดนตดตายเลย โคตรอายเลยว่ะเอาจริงถ้าเป็นในคอมมันโดนผมหลายทีนะเอาจริงแฟรงกี้อ่ะมันตายผมตั้งแต่ดาบแรกอ่ะผมก็ในคอมผมก็เสียวๆเอาพูดกันตามตรง นะครับผมนะแต่ในนี้มันก็ต้องยอมรับนะว่ามันยากอ่ะนะครับผมนะโอเคมา ได้ไหมปึ๊บ skill 1มายิงตอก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  skill 2ปัง skill 3มารออุ้ยมองไม่เห็น ยิงโป้งนั่นไงแข็งละเปลี่ยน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  เปลี่ยนเป็น Diamond Ghost ก่อน บล็อกโอเค เก็บ แบบนี้มันตดใส่กูไอเวนเอ้ย skill 1มา skill 2ปังชนเป็นไงไหม โอ้แม่งเล่นไม่หมดเอ้ยเพื่อนอะเพื่อนช่วยด้วยเพื่อนเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยนิดนึงเอ้ย <laughs> ขอบคุณ ขอบคุณเอาตีกูอีกครับผมนะจะตีกูออกกูซัดหน้าเอามันอยากเอากูจริงๆว่ะ อ๋ออยากจะมีกับกูว่างั้นกูก็ไม่ได้อะไรนะเอาจริง ถามกูกลัวไหมกูไม่ได้กลัวพูดกันตามตรง มาเลย อยากเอาก็ได้กูไม่เคยหวั่นอยู่แล้วไหนอะ ไปไหนวะไอคนเก่ง พีโอต่อไป110 mastery กู110ชาติไหนจะครบไหนเวนนะครับผมนะ ไม่เป็นไรเว้ย skill 3 skill 2เนี่ยก็คือพุ่งชนอย่างที่บอกใช่ไหมที่ใช้กับโอคิจิ นี่อันนี้พุ่งชนปุ๊บปุ้งพุ่งเข้ามาอย่างนี้โอ้ยโอ้ยตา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 ยจมน้ำ <laughs> โอ้เหนื่อยเนาะเป็นกูเนี่ยมันเหนื่อยเนาะ skill ที่3คือยังไง Diamond Hall อุ้ย เหมือนจีอะไรบางอย่างอ่ะจียิงพลังออกไปใช่ปะ ยิงพลังจีดออกไปครับผมนะอาจจะลองดูว่า skill ที่ ใช้เป็นนี่แล้วกันเนาะรับ quest อัน2นี่แล้วกันนะครับเนี่ยกัปตันแกรี่ แกกาเลล่ากัปตันนะครับผมนะพุ่งไปทางนี้เลย ดูว่าไหวป่ะมา โอ้โหคนเล่นเยอะว่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยเล่นยากด้วยโอ้ พี่คนเยอะเกินอย่างนี้ผมก็จะสู้ไม่ได้ดีครับมา650เอาทีละตัวเว้ยสู้ได้ทีละตัวลอง skill 3ก่อน ปีดโอ้ยแรงอยู่นะท่านผู้ชม อุ้ยแทกเข้าไปดิมาดิมามึงมามึงมามึงมา กูรอดีเลยรอดีเลยเอ้ยหนีหนีเฮีย นั่นไงมันเกสกะเทนโชใส่กูกระแทกแม่งเลยเอ้ยได้2 mastery ครับผมนะ มาพุ่งไปพุ่งไป เดี๋ยวมานี่มานี่ต่อยตรงนี้แอบต่อยตรงนี้มา นี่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 ต่อยครับผมต่อยตรงนี้ครับต่อยตรงนี้อย่าเกสกะเทนโชใส่กูนะมึง โอ้ยเฮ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 ้ยกูตายกูตาย แต่นี่จะเอากูเหรอได้มึงมา ไปไหนวะ ผมไปนู่นแล้วอ่ะไอ้โปได้ไงไอ้นรกเอ้ยเดี๋ยวกูซื้อไก่ตันมาล่อแม่งดิ รอบนี้ไปเจอแฟรงกี้เลยดีกว่าเร็วกว่านะ เดี๋ยวผมจะดวลแฟรงกี้แบบว่าห้ามตายคือว่า challenge ผมอ่ะ คือ เล่นในโทรศัพท์สู้แฟรงกี้ห้ามตายเว้ย ผลกากสุดอ่ะผลกากสุดมาผมว่าผลคอปเตอร์ผลสปินอะไรเงี้ยมันน่าจะยังเล่นง่ายกว่าผลนี้อีกนะ ถ้าในมือถือนะในมือถือแม่งเหมือนนี้แน่ยากหน่อยใช่ นี่เปลี่ยนเป็นเกาะเหล็กก่อนนี่เกาะ diamond เสร็จปุ๊บก็ skill 1มาก่อนเลย ปุ๊บชาร์จก่อนปี๊ดปั๊มยัดหน้าเลยครับผมนะแดดแดดแดดมา skill 2 skill 2 8โอ้โอ้เฮียบอกห้ามตายขอถอนคำพูดครับ กูตายแน่นะครับยังไม่ทันเริ่มถึงไหนเลย ดู3มายิงไป โอเคโดนไปอยู่ กระแทกไปสวย อยู่ไหนวะ เฮ้ยมันยิงกูมันตบกูตบใส่กูอีก หนีหนีหนี มันก็ตบใส่กูละกระแทกไปโป้งโดนแล้ววะโดนอยู่โดนอยู่ ยิงไป โอ้ยตายแล้วรัวกูขนาดนี้ เปลี่ยนของเปลี่ยนของ โอ้ยโอ้ยตายตายตายเปลี่ยนอะไรดีวะ เอา ควันละกันควันง่ายกว่าเอามันต้องเอานี้ออกอีกไม่เป็นไร สู้แม่งหมดเลย เอ้ย โอ้โหแม่งไม่ได้สู้ว่ะเอาจริงเปลี่ยนดีกว่าเปลี่ยนเป็นควันนะลองเปลี่ยนเป็นควันดิ ชื่อเล่นยากจริงอ่ะใครที่เล่นในโทรศัพท์แล้วโปนัดเจอผมหน่อยนะอยากเห็นว่ะยิงไปโป้งเข้าไป skill หนึ่งนะ โป้งไป skill สามคือพุ่งทะยาน skill สี่คือลอย โอ้โดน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 หุ้ยหนีหนีหนี skill หนึ่ง smoke ปาดปังโอเค skill สองยิงป้องแข็งไป skill หนึ่งลอยตรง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  ต้องหมุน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 หมุนหมุนให้โดนหมุนให้โดน skill นี้คือโกงสุด skill นี้อุ้ยตบใส่กูอุ้ยหนีหนีหนีไอ้ กูพุ่งมาแล้วยังต่อยกูโดนอีกอะมึงโหดไปแล้ววะ ไปใหม่ไปใหม่แก้มือใหม่ มามามา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ลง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 เดี๋ยวมันนี่ skill สองก่อนเลยข้ามชมยิงโป้งเข้าไป skill สามโป้ง skill หนึ่งมา เดินมาไปรุ่นอยู่ไหน โอ้ยตายแล้วยิงมาก่อนแล้วกันไปรุ่น skill สองก่อนแล้วกัน skill หนึ่งไปปังทุบมา หนีหนีหนีต้องห้ามตายโอ้โหมันยังยิงกูตายได้ กูก็เชื่อมึงหน่อย มา skill ต้อง skill สองก่อนเว้ยโจทย์อะ ยิงไปอย่างเงี้ย skill สามพุ่งไป skill สาม ปังเริ่มคล่องเริ่มคล่อง กูไม่โดนไม่โดนไม่คล่องนะไม่คล่องนะขอถอนคำพูดละ ยิงไป ตุ่มโอเคให้กระเด็นเล่นๆหนีกันหนีกันหลบก่อนหลบก่อนนั่นไงนั่นไงยิงแล้วยิงแล้วหลบทันหลบทัน ก็เหลือเท่าไหร่ skill สองก่อนปังแข็งไป skill สามโอ้ม้วนไปครับผม skill หนึ่งมา skill หนึ่งทุบโอ้โดนโดนโดนทุบไปเขาไม่โดนไม่โดนไม่เป็นไร skill สองก็แล้วกัน โป้งครับผมแล้วก็เปลี่ยนครับ เปลี่ยนเป็น diamond ครับผมนะจังหวะนี้ชูโรหกครับ โอ้โดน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  เลือดเหลือแค่นี้โอเครีบรีบรีบใช้ skill หนึ่งก่อนบล็อกเข้ามา กระโดดโดดโดดพุ่งมาพุ่งไป ไปพุ่ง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  รีบกว่านี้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 กระโดดโดดโดด เร็ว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 อยู่ไหนอยู่ไหน ปุ๊บยิงโอ้โดนไหมโดนโดนโดนกระแทกจบไม่โดนกระแทกไม่โดนเฉย ไอ้ มันยิงแล้วมันยิงแล้วรอ หนีหนีหนีวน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 หนีวน วนวนวน skill 2มากระแทกโอ้โหได้อยู่เว้ย อุ้ย mastery 99นิดเดียวเว้ย110อีกไม่ไกลละ110ไม่ไกลละเอาจริง ขอโทษด้วยท่านผู้ชม แต่ว่าต้องโชว์ skill ในการเล่นในมือถือให้ท่านผู้ชมดูไงให้น้องๆดูไงว่าผมกระจอกแค่ไหนนะครับ พูดตรงว่าโคตรกระจอกเลยครับผมเฮ้ยต่อยมันมีวิธีต่อยไว้นี่ต่อยอย่างงี้ต่อยอย่างงี้นี่ต่อยอย่างงี้ หมัดสายฟ้าไว้เอาต่อยอย่างงี้ เดี๋ยวไปเรียนหมัดคาราเต้อะไรเงี้ยทำ mastery ด้วยนะต้องทำให้ครบ ก่อนจะไป โลก3มันเนาะต่อยไปก่อนวิธีทำงี้ก็ได้เอาจริง เนี่ยอย่างเงี้ย ค่อยๆไปเนี่ยปุ๊บเสร็จปุ๊บก็ใช้ skill 3เลย จบ ทำไมกูไม่ทำแต่แรกวะ ต่อยไป โอเคนะตัวแรกมาก่อน ตัวที่2ไปครับ โอเคมาตัวที่3มา น่าจะได้มั้งเดี๋ยวผมดันมันเข้าไปนะตัวที่3อ่ะ ดันมันเข้าไปเข้าไปเอ้ยเข้าไปมันไม่เข้าเว้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรรอสตอมมาปึ๊บเข้ามา กระเด็นมาอุ้ยมันกระเด็นมาหมดแน่ๆกูว่าแล้วไง โอเคกระแทกไปโป๊ะโดน1เว้ยแตก1เว้ยสวย แตกไปปล่อยไปอีกหนึ่งปล่อยไปอีกหนึ่งปล่อยไปอีกหนึ่ง โอเครอ skill มา เดี๋ยวนี้กระแทก เป๊ะโอเคสวยครับผมนะยิง เอาดิ mastery 104ละ นิดนึงเว้ยเข้ามาใกล้ๆกูหน่อย อย่าตายอย่าตาย เฮ้ยหลบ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  เกือบตาย โอ้ยแม่งตีกูโดนอีกเอากูต่อยไปกัน นั่นแหละจังหวะนี้แหละสวย นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเยี่ยม ค่อยๆต่อยไป ค่อยๆต่อยไป มา skill 1ป้องเรียบร้อย106ครับ อีก2ตัวนี้น่าจะได้นะกูว่านะ กูจะตายแล้วเนี่ยปล่อยกันทีหนึ่งปุ๊บหนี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  เฮียกระแทกเข้าได้ปะกระแทกมันเข้าได้ปะรอ skill 2มา ปึ๊บแล้วกระแทกมันเข้าป้องมันเข้าวะไม่เข้าเว้ย skill 2รอ skill 2นี่เดินเข้ามานี่กัน กระแทกมันป้องเข้าวะ มันไม่เข้าจริงวะเห็นปะ เชี่ย skill 3แม่งไม่ตายดูเกือบอ่ะ ตายไปซะ เอาจริงเหมือน skill จะแรงกว่านะเรามาเสียเวลาต่อยตั้งนานเนาะ เนี่ยเราต่อยเสียเวลามาก โดนมันนี่กับแอบก่อน กูโดนกูโดน มาเอาดิเดินลงมาเดินลงมา skill จีอ่ะ จีแล้วก็ชนนี่แน่ ต่อยไป หนี skill สกัดมาโอ้ยไม่โดนโอ้ยโดนโอ้ยแตกกระแทกกัน ได้ยัง109แล้วอีกตัวเดียวมา มึงอะตัวท้ายเลยอันนี้เอาดิกระโดดแอบก่อนนี่ลอยไป แล้วกระโดดแอบเว้ยโจทย์อะกูจะอ้วกจริงๆครับผู้ชมผมจะอ้วกอะเหมือนผมจะอ้วกอะอุ้ยรอบหน้าเดี๋ยวมาส่งไก่ตันในเกม Blox Fruits แมวไหม มันเหมือนมันมึนหัวท่านผู้ชมดูผมจะอ้วกอะวะ ความรู้สึกเดียวกันนะวะ เอามา skill ท้ายคือ Solar Flare นะครับผมนะว่าเป็นไง skill นี้กดไป โอ้โหกระโดดแล้วแบบวิ่งวิ่งครับผมนะมันไม่ได้วิ่งมันชูมือเว้ยกระแทกโอ้โห มันถือว่าแรงอยู่นะท่านผู้ชมมันไม่ได้แบบว่า กระจอกผมขออนุญาตถอนคำพูดนะอ่ะ เดี๋ยวผมลองดูทำตัวนี้ให้ดู2265ปกติเนี่ย skill อื่นมันเซตเดียวไม่ตายไว้ skill นี้ skill หนึ่งกระแทกป้อง skill ที่2จีกัน จีแล้วพรุ่งนี้ skill ที่3กระโดด ปุ้มหาย คือไม่ได้กระโดดเหมือนมันยกมือเว้ย ยกมือขอพลังจาก โงกุลใช่ปะแล้วก็มากิงกิ พอนี้โมกุลมันก็มอบพลังให้เราเพื่อ บอกิงกิตุ้มระเบิดโลกีเลย นี่คือความโหดของมัน แล้วผมนะสุดแล้วแต่ถ้าหากว่าสนใจเป็นเรื่องของ ไม่จบ ไม่ให้โฆษณาเลย ไม่ให้โฆษณาเลย ไม่ให้กูโฆษณาเลยเฮ้ยกูต้องขึ้นไปแอบเนี่ยไอเวน โอ้โหเอาตรงเล่นยากนะ สำหรับผมอะแต่สำหรับน้องๆอะ อาจจะเล่นง่ายก็ได้นะ แต่สำหรับผมอะเอาตรงยากเลยนะเนี่ยผมต้องซูมมาอย่างเงี้ยดูดิ เหี้ยอย่างยากอะเอาจริงนะ เอาจริงนะ Blox Fruits ในมือถือ นะครับเล่นในมือถือครั้งแรกในชีวิต พูดตรงว่าอย่าหาทำนะครับผมนะ ปกติเล่นแบบที่ ในมือถือที่เล่นจริงๆนะก็คือ map Anime Defender Anime Adventure อันนั้นนะแม่งเล่นง่ายเพราะเรายืนเฉยๆเว้ยแล้วเราแค่สร้างป้อมใช่ปะ ไม่ต้องใช้ step อะไรเงี้ยแต่ Blox Fruits อะ ผมเคยลองเข้ามานะเอาแบบว่า ลองเข้ามาพยายามจะเล่นนะแค่เดินอะ แค่เดินไปต่อยลิงอะกอริลล่ากูโดนกอริลล่าตบตายไป10 ทีตอนนั้นนะครับผมแล้วผมก็พยายามฝึกฝนมาแบบ จนตอนเนี้ยแม่งก็ได้แค่เนี้ยอย่างที่คุณเห็นการฝึกฝนของผมนะครับผมนะสุดแล้วแต่ก็ขอกำลังใจ คนหนึ่งไลค์ถ้าหากชอบคลิปนี้แต่แม่งความรู้สึกคือมึนหัวมากจะอ้วกอ่ะเหมือนผมจะอ้วกอ่ะ แล้วก็ผมแล้วก็แบบมันมึนนะครับผมสุดแล้วแต่แม่งมึนนะครับผมสุดแล้วแต่ก็ขอบคุณมากนะครับถ้าสนใจเป็นเรื่องของไก่ตาล Blox Fruits ไก่ตาล King Legacy กดลิงก์ด้านล่าง description นี้ได้เลยกับ mammoth.shop 10 บาทมีโอกาสได้รหัสตึงเจอกันครับผมนะ